หนึ่งสองสาม ไม่ดิ เออ เออ สวัสดีครับค่ะจ้าเอ๋ซ้ายขวาใช่ ซ้ายขวาใช่
นั่งทรงตัวได้ดีมากคุณแม่จ๋านั่งการนั่งเป็นยังไงบ้างเทียบกับก่อนก่อนมากัน
ซ้ายขวา นั่งได้นานค่ะแล้วก็ทรงตัวได้นานเยอะมาก
ก่อนหน้ามากระตุ้นกันนั่งได้ไหม
ก็ นั่งไม่ได้ค่ะยังนั่งแล้วก็ล้มไป ลุกขึ้นยังแบบยังยากเลย แต่อันนี้คือนั่งได้นานขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสรีระท่าทางนั่งแล้วก็คว้าของอย่างเงี้ยได้
happy ไหมจ๊ะ
happy มาก <laughs> ไปไปไปไหม ไปไหม
มาเร็ว เร็วนั่งเออ
เออ เก่งจังเลย
อีมันแก้
เก่งลูกเก่ง
กลัวล้มมาเหรอ
อุ้ยเดินอื่นได้นานมากเลยอ่ะ
อ่ะไป ไป ไป
นี่เริ่มเห็นตั้งแต่ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่ห้าค่ะเห็นแบบชัดเจนเลยครั้งที่ห้าเห็นเห็นเห็นผลชัดเจน
อืมต้องอย่างน้อยก็ห้าครั้งขึ้นไปเนาะ
ใช่ค่ะ
คนน้องโชกุนมาด้วยเรื่องอะไรนะจ๊ะ
อ่าน้องมีปัญหาทางสมองค่ะ
กกระจกหนีบคอเนาะ
กระจกหนีบคอค่ะทำให้ขาดออกซิเจน
ก่อนมากระตุ้นน้องเป็นยังไงครับ
อ่าน้องช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ไม่ค่อยมากค่ะแล้วก็นั่งนี่คือตอนนั้นยังนั่งไม่ได้เลย แล้วก็การทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกินทางปากก็ยังไม่เก่งมาก
แล้วตอนนี้หลังจากกระตุ้นไปห้ารอบมีอะไรดีขึ้นมาครับ
อ่าเริ่มทรงตัวเองได้ได้ดีขึ้นที่เห็นได้ชัดๆก็คือทานอาหารค่ะกินอาหารกลืนอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็มือเขาเริ่มหยิบจับอะไรคว้าสิ่งของได้แล้วค่ะตอนนี้
ตอนนี้นั่งได้แล้ว
นั่งได้เอง
เดี๋ยวเราโชว์การนั่งกันนะ
แล้วก็เริ่มมียืนสี่ขาเหมือนยืนใช้มือช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมเหมือนเหมือนจะคลานเลยประมาณเนี้ยค่ะใช้เข่ายืนทรงตัวขึ้นมา
อืม โอ้ เรื่องการกินเป็นไงบ้าง
อ่ากินได้ทั่วไปปกติแล้วก็ยังกลืนได้ดีค่ะกลืนได้ดีแล้วก็ alert มากแบบพลังเยอะ
เรียนรู้เยอะขึ้นนะ
ใช่ค่ะ เรียกหันพ่อแม่เรียกปู่ย่าเรียกหันหันตาม
ออกเสียงได้บ้างยัง
ยังค่ะแต่ได้แค่หัวเราะอะไรธรรมดาแต่ยังไม่มีเสียงอาเสียงอะไรอย่างนี้
ญาติญาติคนอื่นว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าน้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากดีกว่าแต่เดิมที่เคยมาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบข้างคนรอบข้าง
แล้วเขาได้ฝึกพัฒนาการที่ไหนไหม
มีกระตุ้นตามนัดของโรงพยาบาลที่น้องเคยดูแลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วที่โรงพยาบาลว่าไงบ้างไหมจ๊ะ
ไปรอบล่าสุด คุณหมอก็ชมค่ะชมน้องหมอกดจุดไวต้าแล้วก็หมอที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการเขาก็ชมว่าน้องพัฒนาขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วก็ให้เรามากระตุ้นต่อ
แล้ว แล้วเขารู้ไหมว่ามันทำอะไรกัน
รู้ค่ะ
อืมที่โรงพยาบาลอะไรจ๊ะ
โรงพยาบาลพุทธชินราชค่ะ
อ๋อที่พิษณุโลก
ใช่